เกมกำลังจะเริ่มนะครับสำหรับ ทีมอติการรีสอร์ทในฝั่งผู้บรรยายในเสื้อสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะรถหมูน้ำตาลเนี่ยแหละครับหมายเลขสองหน้าขวาทำก็เป็น ปาเกตจากบางมุนาคหน้าซ้ายชงก็เป็น พี่เอี้ยงนะครับ แต่ก่อนก็จะเรียกกันจ่าเอี้ยงจ่าเอี้ยงปัจจุบันเห็นพี่รอคอมเมนต์มาก็น่าจะเป็นผู้หมวดเอี้ยงนะครับส่วนส่วนตำแหน่งแบ็ค อดีตทีมชาติไทยในวัยหกสิบหกปีหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับพี่ลงภักดีแดงวัฒนไพบูลย์ พบกับทีมกำแพงเพชรในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับหน้าขวาทำก็เป็นพี่ต๊อบนะฮะหน้าซ้ายชง ก็เป็นพี่หวังส่วนตำแหน่งแบ็คก็เป็นพี่จบโอ้คอมเมนต์กันมายาวๆเลยนะครับ กำแพงเพชรสู้ๆเอ่อกำแพงเพชรสู้โว้ยโอ้โห คู่แรกใครชนะคู่แรกเป็นทีมเข้าซอยฟ้าห้ามครับก็เอาชนะทีมสวนสยามไปได้เข้ารอบสี่ทีมเป็นหนึ่งทีมแล้วนะฮะ โอ้พี่ลงยังเกี่ยวได้อยู่ครับแล้วชงลึกไปแบบนี้พี่ต๊อบเปิดใหม่ครับเอ้าล้นมา เอาละครับปาเกียรติ ไม่รออีลาคาอีลมนะฮะ ตีหัวจังหวะเดียวล็อกแต้มให้อติการรีสอร์ท สวัสดีครับสวัสดีน้องตองจากสิงห์เท่าพรหมพิราม พี่พงศ์สวัสดีครับคุณธีรพล พี่พี่รอบอกว่าพี่ลง ทุบ หลอกหยอดเป็นหลักตอนนี้อ่าก็น่าจะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าในเวทในวัยอาวุโสด้วยกันแล้วก็ถือว่ายังรักษาร่างกายได้ดีนะครับสวัสดีพี่ช้างครับ อ่านะเปลี่ยนมาทางกำแพงจะได้เสิร์ฟโดยพี่จบ ลูกนี้พี่หลงเปิดแล้วชงให้ป๋าเกียรติเอาละครับสันเบาๆทัดบล็อกล็อกแต้มให้อธิการรีสอร์ท ผิดแผนละ <laughs> พี่หมานพี่หมาน เออต้องต้องต้องเป็นพี่น้อยใช่ไหมฮะเป็นพี่จบเหรอ <laughs> เอาละครับพี่จบเปิดพี่หวังไล่ชงให้พี่ต๊อบลูกนี้สวยงามโอ้แต่จังหวะนี้ครับ พี่เกียรติบล็อกสวยกว่าเอาละครับ เป็นแต้มให้อธิการโอ้สันว่าดีแล้วนะครับบล็อกดีกว่าฮะ โอ้เกมเดือดทั้งสองสนามครับ อืมเครื่องยังไม่ร้อนอ่าน้องเติ้ลบอกงั้นนะ เอาเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวพี่หลงครับมีหลุดนิดหน่อยเป็นแต้มของกำแพง กำแพงมาถึงในรอบนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดแล้วฮะ สวัสดีน้องโกกำแพงด้วยนะครับแต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับอธิการรีสอร์ทขึ้นนำช่องซ้ายพี่หวังเปิดแล้วชงเอาแล้วครับนิ่งๆแบบนี้ โอ้แต่ว่าจังหวะซันมันออกนี่สิครับ เป็นแต้มของอธิการรีสอร์ท แต้มอยู่ที่สามต่อหกยังตามอยู่นะครับกำแพงพี่จบมาที่ช่องขวา ลูกออกไปนิดนึง โอ้ถ้าอย่างนี้งานเหนื่อยงานหนักแล้วนะครับกำแพงเพชรจ๋า แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสาม ช่องขวาพี่ต๊อบเปิดพี่หวังชงนิ่งนะฮะถือว่านิ่งเอาแล้วครับคราวนี้ แตะหยอดเลือกที่จะแตะหยอดนะครับพี่ต๊อบ โอ้ถ้าถ้าสั่นเต็มๆไม่แน่นะฮะอาจจะโดนบล็อกปาเกียรอีกรอบหนึ่ง
สี่เจ็ด
แต้มขยับตามมานะฮะสี่ต่อเจ็ด พี่จบเคาะมาเบาๆเอาแล้วครับแต่ว่าเบาแล้วมันได้แต้มเอาแต้มนะครับเล่นยังไงให้ได้แต้มไม่ต้องแรง เบาๆจะได้แต้มครับ
เจ็ดห้า
แต้มขยับมาเจ็ดต่อห้า หน้าขวาลูกนี้โอ้สวยงามครับ เนี่ยนะฮะยังคงความเก่าอยู่นะครับสำหรับพี่ลง ภักดีแดงวัฒนไพบูลย์เนี่ยนะครับ ยังคงความเก่าอดีตทีมชาติไทยนะฮะ
ห้าแปด
สวัสดีพี่มังด้วยนะครับ คิดอะไรอยู่พี่น้อยพี่หมาน เอาละครับเปิดนิ่งครับผู้หมวดเอี้ยงชงไปให้ป๋าเกียรติซันโอ้คราวนี้พี่จบติดได้แล้วพี่หวังชงอย่าพลาดนะครับกำแพงโอ้โหแล้วติดบล็อกป๋าเกียรติอีกแล้ว เอาละครับทำยังไงฮะกำแพงจะแก้ไขเรื่องลูกบล็อก ของอติการรีสอร์ท โอ้โหทำยังไงก็ติด
เก้าห้า
ทำยังไงก็ติดบล็อกครับ เคาะไปเบาๆพี่ต๊อบยังเปิดได้อยู่ครับเนี่ยนะพี่หวังก็ชงนิ่งนะครับ แต่จังหวะ ทำเนี่ยนะครับ
หยุดครับทีม
ลูกออกหลังแบบนี้เป็นแต้มของอติการรีสอร์ทผมว่านะ สั่นแรงๆก็ติดบล็อกเด้งหมดนะฮะ อ่านะครับตอนนี้กำแพงเพชรมีการเปลี่ยนตัวเอาพี่น้อย ที โอ ที ลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คแทน พี่จบนะครับมาดูว่ากำแพงเพชรจะแก้เกมได้หรือไม่อย่างไร ขออภัยนะครับคู่เมื่อกี้ใครชนะพิล่าบอก ข้าวซอยครับพิล่าทีมข้าวซอยชนะสวนสยาม ทีม ทีมหมดหนอมฮะทีมหมดหนอมชนะทีม สามารถ โพทอง ได้เข้ารอบสี่ไปหนึ่งทีมเหลือทีมนี้อีกหนึ่งทีมสำหรับอาวุโสนะครับเพราะว่าสนามสองก็ตัดพร้อมกันอยู่ต่อจากคู่นี้จะเป็นรุ่นโอเพ่นเลยนะครับ พี่น้อยตัดหยอดนี่แหละครับผมบอกแล้วว่าลูกตัดหยอดของพี่น้อย นี่แหละครับ ในเวทในวัยอาวุโสแบบนี้นะครับไม่ต้องกระแทกแรงนะฮะในความรู้สึกผมฮะลูกหยอดเนี่ยนะครับเก็บยากที่สุด เอ่อนี่แผนที่วางไว้คุยเลยนะพี่หมาน <laughs> อีตอนถามคุยไม่ออก <laughs> เนี่ยนะฮะก็ โอ้จังหวะที่ว่าติดบล็อกบ่อยๆพี่ต๊อปต้องเลือกแตะหยอดแล้วนะครับหรือไม่ก็ต้องเคลียร์หลบเบาๆออกซ้ายออกขวาถ้าสั้นตรงๆนี่ผมว่าติดบล็อกยังไงก็ติดบล็อกพี่เกียรติเลยนะครับ เพราะว่าพี่เกียรติแกสูงยาวเข่าดีนะฮะ สวัสดีน้องทัศน์ครับทัตพลประดับคำ พี่น้อยตัดหยอดหน้าซ้ายเอาแล้วครับเนี่ยนะครับเปิดล้นไปแบบนี้แก้ไขข้ามไป ออกหลังเป็นแต้มของกำแพง ลูกตัดหยอดต้องมาบ่อยๆครับแล้วก็นานๆก็ หลอกกระแทกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับต้องเล่นแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นเราลำบากนะครับกำแพงเพชร สิบสองต่อแปด หน้าขวาพี่ต๊อบยังเปิดได้อยู่ครับชงนิ่งเนี่ยนะครับต้องนี่ผมบอกแล้วฮะต้องเลือกแตะหยอดครับ อย่าซันนะฮะโอ้โหถ้าซันนี่ติดปากเกียรติแน่นอนนะครับบล็อกดีมากครับขายาวครับปากเกียรติแล้วสูงด้วย แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบสอง เอาละครับทันหรือไม่ทันครับกำแพงพี่น้อยมาที่หน้าซ้ายนี่แหละครับ พี่เอี้ยงเปิดไม่ดีแล้วครับเป็นแต้มของ กำแพงเพชรอยู่ที่สิบสองต่อสิบครับ พี่หลงไปที่ช่องขวาพี่น้อยยังเปิดได้อยู่เอากำแพงเพชรตั้งลูกสวยแบบนี้สันโดนเกี่ยวได้ พี่เอี้ยงชงให้ป๋าเกียรติเอาละครับโอ้แล้วสันคืนแบบนี้เป็นแต้มให้อติการรีสอร์ทเอาละครับ เอาละครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบสาม พี่น้อยตัดยอด งัดขึ้นมาครับเอาละครับพี่เกียรติ ตีหัวเบาๆโอ้โห เหลี่ยมจริงๆเหลี่ยมเชิงสุดยอด น้ำหนักช่างมาเมื่อเช้า มงอะไรจะเบาขนาดนั้นครับ ลงตรงสลิงเลยนะฮะเอาละครับขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อย พี่น้อยเปิดแล้วได้ชงให้พี่ต๊อปลูกนี้เอาละครับยังซันล็อกแต้มให้กำแพงเพชรได้อยู่ยังปิดไม่ได้ ยังปิดไม่ได้จะเอียงมาซ้อมที่ขนส่งสุโขทัยอย่างเหนียว เอ่อพี่หมานบอกว่าให้ไข่เจียวไปตีไก่เลย <laughs> รู้ดีนะพี่หมานเนี่ยหน้าซ้ายอัพพี่เอียงอ้าวเปิดชงนิ่งเหมือนกันครับสันลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ครับกำแพงเพชรต้องล็อกให้ได้อย่าให้เป็นแต้มของอธิการไม่งั้นงานเข้าล็อกได้ไหมไหวไม่ไหวเรียบร้อยครับโอ้โห นี่นะฮะสุดท้ายแล้วสู้ความเก่าไม่ได้เซตแรกก็เป็นอธิการรีสอร์ทครับเอาละครับเกมในเซตที่สองเริ่มแล้วนะฮะกำแพงเพชรในชุดสีดำอยู่ในฝั่งผู้บรรยายครับตอนนี้ ส่วนอธิการรีสอร์ทโอ้จังหวะนี้ พี่หวังแก้ไขได้ดีเลยนะครับเป็นแต้มให้กำแพงเพชรส่วนทีมอธิการรีสอร์ทก็อยู่ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนะฮะ เอ่ออย่างที่ผมบอกก็เชื่อผมยังครับพี่หมานว่าพี่หวังกับพี่จบอย่าลงพร้อมกันนะครับ <laughs> ถ้า ถ้าเอาหวังลงอย่าเอาจบลงนะครับเออเอาแค่นั้นนะฮะกำแพงเพชร
หนึ่งเท่า
พี่ลงหมดเอี้ยงได้แชมป์กลับมาจะฉลองให้รอที่กทมนะครับ
ดีครับ ตะกอเขาครับ
โอ้จังหวะนี้มีตะกร้อเข้าเอาละครับกรรมการบอกว่าหยุด <laughs> พี่หมาหนวดเลาะเหรอ <laughs> ผมบอกแล้วว่าถ้าพี่หวังลงอย่าเอาพี่จบลงนะอ่าอย่าให้ลงคู่กันครับหวังก็จบเนี่ย ช่องซ้ายพี่หวังเอาละครับขึ้นเข่าแล้วชงให้พี่ต๊อปนิ่งมาก ลูกนี้สันล็อกแต้มให้กำแพงเพชรสวยงามครับ ไม่แน่ไม่นอนแล้วนะฮะอาจจะมีเซตสามก็ได้ครับ
สองหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งกำแพงเพชรขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มครับ ซ้ายลูกนี้สวยงาม
ได้แต้ม
อ้าวหรือว่ามันจะเกิดอาถรรพ์ฮะฝั่งโน้นมันมีอะไรใครทำของไว้หรือเปล่าฮะ อยู่ฝั่งโน้นทีไรแล้วแต้มตามทุกที
หนึ่งสาม
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสาม เอาละครับพี่น้อยชงให้พี่ต๊อบ สันลูกนี้อ้าวพี่เอียงเกี่ยวได้พี่ลงชงให้ป๋าเกียรติเรียบร้อยครับ
เสมอแต้ม
สันมาสันกลับ ไม่โกงกันฮะ สำหรับ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของนัทสระบุรีรอชมคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่นะฮะนัทสระบุรี
สามสอง
ช่องซ้ายพี่เอียงเปิดแล้วชง ลึกนิดนึงแต่ว่าตีหัวได้ครับเอาละฮะล็อกแต้มได้เช่นกันครับอติการรีสอร์ท แต้มอยู่ที่สามเท่าช่องซ้าย ลูกนี้กำแพงเพชรว่าไงครับสันทัดบล็อกออกไป ล็อกแต้มให้กำแพงได้ครับ หวังต๊อบน้อยอ่าแล้วครับถ้าหวังต๊อบน้อยก็ยังชั่วนะฮะเอาทรงนี้น่าจะเล่นได้ดีครับ แต่ถ้าหวังต๊อบจบแล้วก็เรียบร้อยฮะกำแพง <laughs> เสียงพี่น้อย ขออะไรเนี่ยชงให้เน็ตท่วมอย่างเดียวครับพี่ต๊อบ พี่เคเจ้าแม็กตกยังอ๋อยังนี่ครับโอ้แม็กเข้ารอบกำลังจะตัดเชือกตายคอมเมนต์เนาะน่าเกลียดจังวันชัยรอดแก้วใครเอ่ย
สี่เท่า
วันชัยรอดแก้ว เดี๋ยวแม็ก ของแม็ก เจ อาร์ น้ำดื่มจับคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่
ได้แต้ม
คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะคู่ที่สี่ เจ อาร์ กับเศรษฐี
ห้าสี่
แต้มตอนนี้กำแพงเพชรขึ้นนำอยู่ที่ห้าต่อสี่ ตัดหยอดลูกนี้งัดขึ้นมาครับป๋าเกียรติชงเองแล้วฮะ ตีหัวเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้น่าเสียดายฮะ โอ้ไม่ได้ปรึกษากันครับ
ห้าเท่า
แต้มอยู่ที่ห้าเท่า พี่ลงมาที่ช่องซ้ายครับพี่หวัง ก็ชงแต่ละครั้งนิ่งนะฮะจังหวะการทำโดนเกี่ยวแบบนี้อันตราย
กำแพงเพชรได้แต้ม
เอาละครับ เป็นแต้มของกำแพงเพชร คุณประจักษ์สวัสดีครับ
หกห้า
แต้มอยู่ที่หกต่อห้ากำแพงเพชรขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้ม เอาละครับเสิร์ฟเดินแต้มได้ครับพี่น้อย ที โอ ที หมายเลขเจ็ดตำแหน่งแบ็คของกำแพงเพชร
ห้าเจ็ด
แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับอธิการพี่ลงเคาะมาหน้าขวาเบาๆพี่หวังไล่ชงไปแบบนี้เกี่ยวได้ทันไม่ทันเอ้ายังทันอยู่นะครับป๋าเกียรติสันลูกนี้โอ้โหจังหวะนี้ เกี่ยวขากันครับ โอ้โหเล่นกันแบบทุ่มเทเลยนะฮะกำแพงเพชร เพราะว่าเซตนี้ กำแพงเพชรอยากได้เซตนี้ เพื่อมีเซตสามครับอธิการต้องการเซตนี้เพื่อปิดแมตช์ แต่ไม่รู้ว่าจะออกทางฝั่งไหนอย่างไรดูกันต่อไปฮะยาวๆ
เจ็ดหก
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหก ช่องขวาสวยงามโอ้ ออกเสียงเลยนะครับงานนี้พี่น้อยเสิร์ฟครั้งนี้ อืมสวัสดีเสียเทิงเรือไทยด้วยนะครับ
หกแปด
แต้มอยู่ที่หกต่อแปดอธิการตามอยู่ ช่องขวาพี่น้อยเปิดนิ่งแล้วชงฉีกหน่อยๆครึ่งรอบอ้าวโดนเกี่ยวได้โอ้โห แล้วทำคืนนี่ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาฮะ อธิการรีสอร์ท โอ้โหนี่นะครับ โชว์ความเก่านะฮะป่าลง โอ้โหจังหวะลูกทำแล้วเกี่ยวด้วยอีเหนี่ยงขึ้นมา เคาะมาที่หน้าขวาพี่ต๊อบเปิดไม่หลุดชงเองแล้วครับ แต่หยอดเอ้าพี่เอียงเปิดแล้วก็ชงใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เรียบร้อยสิครับแบบนี้
อธิการรีสอร์ทได้แต้ม
โอ้โห
แปดเท่า
แต้มอยู่ที่แปดเท่า เอาละครับหน้าซ้ายพี่เอี้ยงมีดิ้นนิดหน่อยเรียบร้อยครับเป็นแต้มของกำแพงเพชร โอ้พี่น้อยลูกเสิร์ฟก็มาดีนะฮะทำงานด้วยนะครับ
แปดเก้า
แต้มอยู่ที่แปดต่อเก้า หน้าซ้ายพี่หวัง เนี่ยนะครับการชงแต่ละครั้งผมว่านิ่งนะฮะอยู่ที่จังหวะการทำนะครับโอ้งานนี้พี่ต๊อบยังล็อกได้อยู่เป็นแต้มให้กำแพงขยับเขยื้อนเคลื่อนหนีไปแล้วฮะสิบต่อแปด เอาละครับสิบต่อแปด กำแพงจ๋ามาหรือไม่มา
สิบแปด
สวัสดีพี่หยองสวัสดี เอ่อซากุระล็อกเดี๋ยวนึกไม่ออกโอ้ลูกนี้ ออกหลังไปครับเป็นแต้มของอติการรีสอร์ท สวัสดีน้องเอ็กเนาะน้องเอ็กซากุระล็อกน้องเอ็กอ้นสังสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวลีเอ่อคุณอะไรเนี่ยเอ่ยอุ้ยอ่านไม่ทัน คุณทิมใช่ไหมฮะลุงน้อยเสิร์ฟดีมากคุณประจักษ์บอกพี่น้อยเสิร์ฟดีโอเคครับ พี่ต๊อบสันลูกนี้ ล็อกแต้มให้กำแพง โอ้ถ้าเป็นถ้าเซตสองออกกำแพงนี่ บันเทิงนะฮะเซตสาม เซตสามได้บันเทิงแน่ฮะ สวัสดีครับคนไร้ถิ่นจินดาพี่น้อยน้องหนุ่มบุญรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับ สิบเอ็ดต่อเก้า พี่น้อยตัดยอดตรงนี้เปิดได้อยู่แล้วชงนิ่งๆครึ่งรอบก็มานี่แหละครับป๋าเกียรติจากบางมุนาค อาวุโสเดินสายเลยนะครับตำแหน่งหน้าขวาทำ คุณวุฒิบอกว่า เอฟ ซี กำแพงเพชรสวัสดีท่าน ท่านสวัสดีด้วยนะครับช่องขวาครับพี่น้อยเปิดไม่ค่อยดีเอายังแก้ไขได้ไหมโอ้ทันอยู่นะครับแล้วโดนเกี่ยวตีหัวลูกนี้พี่ต๊อบเปิดไม่หลุด
ดีครับ
โอ้จังหวะนี้
แต้ม
เอาละครับเดี๋ยวนะฮะ เหมือนจะเกิดการฟาวล์ตะข่ายครับเป็นแต้มของกำแพงเพชรโอ้โชคดีครับ พี่สิริชาติชัยดิรกสวัสดีครับโอ้เป็นแต้มของกำแพงเพชรเอาละครับ โชคช่วยไหม
สิบสองสิบ
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อสิบกำแพง พี่น้อยว่ายังไงช่องขวาลูกนี้ยังเปิดดีอยู่ครับพี่เอียงไล่ชงห่างนิดนึงแก้ไขข้ามมาเอาละครับกำแพงเพชรชงกันใหม่แล้วโอ้โหจังหวะล็อกแต้มแบบนี้ สันออกข้างไปเยอะครับพี่ต๊อบ สวัสดีเสียไหมไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยนะครับ โอ้น่าเสียดายครับจังหวะของกำแพงแล้วนะฮะเมื่อสักครู่
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ด สิบสองโดนบี้มาแล้วครับ พี่น้อยเปิดพี่หวังชง พี่ต๊อบสันลูกนี้เอาละครับล็อกแต้มได้
ามสิบเอ็ด
แม่ เนี่ย พี่ยอมเลยว่าแบบพี่เบิ้มอ่ะอืมเวทห้าสิบเนี่ยไม่ยกให้พี่เบิ้มเลยตัวชงอะ แล้วก็พี่นั่นอีกคนนึงอะพี่เสมอะ สองคนเนี้ยถ้าเวทห้าสิบอัพเนี่ยโหมาเหอะ ไม่ได้กินนะพื้นแน่นจริง
สิบสองสิบสาม
เอาละครับแต้มสิบสอง สิบสาม ทันไม่ทันหนีได้หรือไม่กำแพงอธิการจะทันไหมทัดบล็อกลูกนี้โชคดีครับออกไปหน่อยนึงฮะเป็นแต้มของกำแพง โอ้เอาละครับจังหวะกันจริงๆ จังหวะกันจริงๆครับ เออสงสัยปอลงไม่ได้กินกาแฟแน่ <laughs> เพื่อชีวิตคิดเยอะเอาว่ากันไปขึ้นแท่นแล้วครับเซตสองกำแพงเพชร โอ้ถ้าปิดได้มีเซตสาม พี่น้อยว่าไงครับช่องขวาปาเกตเปิด ผู้หมวดเอี้ยงชง แล้วสันลูกนี้โอ้เกี่ยวช่องซ้ายแล้วไม่ลูกมันออกข้างไปเยอะครับตามยังไงก็ไม่ทันนะฮะ โอ้เป็นแต้มอติการเป็นแต้มของอติการ จังหวะนี้ครับเป็นตายอยู่จังหวะนี้ แต้มล็อกครับ ออกทางไหนกำแพงเพชรถ้าล็อกได้เกมถ้าอติการล็อกได้ดิวเอาแล้วครับครึ่งล็อกโดนเกี่ยวแบบนี้เกี่ยวกันอีกครั้งหนึ่งกำแพงเพชรข้ามไปเอายังเกี่ยวได้ โอ้จังหวะนี้เป็นลูกอ้อมโอ้โชคของกำแพงกำแพงจ๋าโอ้ยหัวใจจะวาย โอ้ โหคุณเล่นอะไรกันกำแพงเพชรเซตสองก็เป็นของกำแพงเพชรนะครับ ยอดโอเคครับเดี๋ยวชมในคู่นี้ฮะ ใครจะเข้ารอบสี่ทีมเป็นทีมสุดท้ายเพราะตอนนี้เข้าไปแล้วสามทีม มาดูคู่นี้ครับระหว่างอติการรีสอร์ทตอนนี้เป็นฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายกับทีมกำแพงเพชร อยู่ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับต่างฝ่ายต่างเก็บเกี่ยวกันมาคนละหนึ่งเซตต้องมาดูในเซตที่สามเซต ชี้ชะตาเข้าช่องซ้ายลูกนี้พี่น้อยเปิดไม่ได้แล้วฮะเป็นแต้มของอติการ เอ่อยังอัดฉีดเหมือนเดิมครับ พี่ลาบอกว่าอติการสู้ๆเอานะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ศูนย์สอง
เอาโกกำแพงบอกว่าโรคหัวใจกำเริบ <laughs> ตัดหยอดด้านซ้ายครับคุณหมดเอี้ยงเปิดแล้วชงขึ้นมา สันทัดบล็อกลูกนี้เอาละครับ กำแพงเพชรก็มีบล็อกเหมือนกัน อาโดนแขนเหรอ ว้าวกรรมการบอกว่าโดนแขนนะครับเป็นแต้มของอธิการ เอ่อกำแพงเพชรนะฮะ โอกาสข้างหน้าก็นักกีฬาแต่ละท่านมากรุณาตัดแขนออกด้วยนะครับ ช่องซ้ายลูกนี้พี่ต๊อบชงเองเล่นเองโอ้ทัดเน็ตหน่อยๆ เรียบร้อยฮะล็อกแต้ง ให้กำแพงเพชรได้พี่มนัสสวัสดีครับพี่นัทพี่นัทบอกว่าเชียร์ขี้ <laughs>
ของพี่ครับ
อ่ะมีทักท้วงนิดหน่อยไม่ทราบอะไรนะครับ สวัสดีพี่พรชุมแสงครับ
สองเท่า
แต้มอยู่ที่สองเท่าเอาแต้มต่อแต้ม ตาต่อตาหน้าซ้ายลูกนี้พี่เอียงครับชงด้วยหลังเท้าลึกนิดนึง
เสียลูกน้ำตะไคร้ การได้แต้ม
โอ้จังหวะนี้กรรมการบอกว่าพี่ต๊อบเล่นลูกล้ำตะข่ายนะฮะเป็นแต้มของอติการรีสอร์ท สวัสดีครับพี่ประหลัดอามพี่สมพลศรีมุรา
สามสอง
แต้มอยู่ที่สามต่อสอง หน้าขวาครับพี่ต๊อบเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่กำแพงเพชรเอ้ายังแก้ไขข้ามมาได้โอ้แต่จังหวะแก้ไขแล้วลูกมันออกไปนิดนึงครับพี่หวัง โอ้น่าเสียดายครับ ออกไปนิดนึงเป็นแต้มของอติการอีกแล้วฮะ เอายังไงกันจ๊ะ สวัสดีครับน้องแบงค์ อุดิตเซแบงค์รถบ้านสวัสดีครับคุณอติการเชียร์ยุ้ยบางยี่ขัน พี่ยุ้ยตัดสนามสองเสร็จไปแล้วผมไม่ คู่แรกสนามสองผมไม่รู้ว่า ใครได้เดี๋ยวจะสอบถามข้อมูลให้นะครับคุณเลนลี่สวัสดีครับ อืมสวัสดีจันบอยน้องบอยด้วยนะครับ
ห้าสอง
ผมแต้มตัวนี้อติการรีสอร์ทขึ้นนำที่ห้าต่อสองครับ ช่องขวาเปิดได้อยู่ครับกำแพง เนี่ยนะฮะจังหวะทำแล้วติดบล็อกป๋าเกียรติโอ้โหหลายลูกแล้วนะครับ
สอง
ใช่ เอาละครับชมเกมคู่นี้ฮะโอ้ล้นหรือไม่ล้นจังหวะจะล้นไม่ล้นแล้วสั่นล็อกแต้มให้อธิการได้ครับป๋าเกียรติจากบางมุนนาคนะ สวัสดีครับคุณจตุรงค์เอสโซ บอลสวัสดีครับเอ่อจันเหนือสวัสดีครับสวัสดีครับ เอกมลพี่หมีสวัสดีครับโอ้โหเอาละครับ ลูกเสิร์ฟพี่ลงครับจีหน้าขวาแบบนี้เปิดไม่ได้นะกำแพงแปดแต้มเปลี่ยนแดน
สองแปด
แต้มอยู่ที่สองต่อแปดกำแพงเพชรตามค่อนข้างห่างนะฮะ พี่หลงเปิดลูกนี้ไม่ค่อยดีแต่ว่าอ้าวยังแก้ไขข้ามมาได้ครับพี่ต๊อบเปิดใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วลูกนี้กำแพงเพชรสันโอ้พี่หมวดเอียงยังเกี่ยวได้อยู่สันคืนลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเอาละครับ เนี่ยนะฮะพื้นฐานอันแน่นเหนียวของอติการรีสอร์ท เอ่อ open ตอนไหนครับต่อจากคู่นี้เลยครับต่อจากเซตนี้ก็จะเป็น open แล้วครับ
เก้าสอง
เอ่อล็อกหน่อยครับกำแพง ช่องขวาพี่ต๊อบเปิดพี่น้อยไล่ชงห่างนิดนึงพี่หวังแก้ไขข้ามไปโอ้โหจังหวะแก้ลูกนี้ เรี่ยวแรงยังดีฮะออกหลังไปเลยครับพี่พงศ์บอกว่าภาคภาษาปากีสด้วยครับ <laughs> เออ อืมครับพี่เสือดำอ่าพี่หนอมเข้าไปแล้วใช่ครับใช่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 เอ่อยังเก๋าอยู่หมดเอี้ยงใช่ครับพี่ลงเสิร์ฟลูกนี้ อ๋อ เอายาเส้นไปสองห่อ
สองสิบ
โอ้โหแต้มตามค่อนข้างห่างฮะตอนนี้เปลี่ยนเอาพี่จบลงมา กำแพงเพชร โอ้พี่จบเปิดได้อยู่แต่ว่าไล่ตามไม่ทันครับจังหวะนี้
สิบเอ็ดสอง
เอาละครับเลือกตีหัวแล้วครับพี่ต๊อปล็อกแต้มให้กำแพงได้ ไม่ซันแล้วนะฮะโอ้โห ตอนนี้ซันอันตรายครับติดบล็อกปากเกียรติหลายลูกแล้วฮะ
สามสิบเอ็ด
แต้มตามอยู่สามต่อสิบเอ็ด จะเกิดปาฏิหาริย์ไหมครับกำแพงเพชร ปากเกียรติเปิดนิ่งครับพี่เอียงชงนิ่งแบบนี้ เกี่ยวได้ครับเอาละฮะจังหวะเอาล้นไปอีกทีนึงชงใหม่ครั้ง ติดหลังยังอยู่
สอง
โอ้ยอะไรขนาดนะฮะเป็นลูกออกอีกแล้วครับเป็นแต้มของอธิการ รุ่งเรืองบุญบอกว่าอธิการสู้ๆโอ้ยต้องไปหาหมอแล้วไข้ขึ้น <laughs> น้องโก
สองสาม
โกกำแพงเพชรไข้ขึ้นเลยเหรอ เคาะมาเบาๆพี่จบเปิดแล้วชงให้พี่ต๊อบลูกนี้ โอ้จังหวะกระโดดปาดก็ออกข้างไปเยอะครับ สวัสดีครับจ่าต้า จ่าต้าวโรธร จอนถ้อยจอนสร้อย
สามสิบสาม
โอ้โหแต้มอยู่ตามอยู่สามต่อสิบสาม ป่าลงเปิดแล้วชงให้ปาเกียรติถีบเบาๆอ้าวยังอยู่ครับกำแพงพี่จบไล่ชงพี่หวังโดดปาด ล็อกแต้มให้กำแพงเพชร สั่นข้อเท้าดีมากเลยนะ สอเจริญศิลป์ เอาละครับเหยียบเบาๆแบบนี้ป่าลงเกี่ยวขึ้นมาแล้วสั่นแล้วชงแบบนี้โอ้เรียบร้อยครับ อติการรีสอร์ท อติการรีสอร์ท ไม่ธรรมดาฮะขอบอกว่าไม่ธรรมดา
สี่สิบสี่
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสิบสี่อีกแต้มเดียวจะเกมแล้ว ป่าตรงนี้เรียบร้อยครับ ผลการแข่งขันก็เป็นทีมอติการรีสอร์ทนะครับก็เอาชนะกำแพงเพชรไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซต